ช้างกูอยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะ
ซินจ๋า ซิน
หายแล้ว
อยู่บ้านหรือเปล่านะ
นี่นี่นี่เอาไปเร็ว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  พี่ตุ่นพี่ตุ่นช่วยด้วยไอ้โจรนั่นมันขโมยเพชรฉันไปอ่ะพี่รีบตามมันไปเร็วเร็วดิเร็ว
หนีไปทางไหนดีวะเนี่ย บอกไปสิ
โถ่เว้ยไอ้โจร อย่าให้กูจับมึงได้นะ
โอ้ย ฮัลโหลซินเป็นไงบ้าง
พี่นั่นแหละเป็นไงบ้างโดนจับหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยระดับพี่เนี่ยไม่โดนจับง่ายๆหรอกครับ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมให้ไปนัดเจอที่อื่นน่ะ
เฮ้ยแต่แบบนี้มันก็ตื่นเต้นเลยนะซิน ไว้เดี๋ยวพี่โทรหานะแค่นี้แหละบาย
พี่ตุลเป็นไงบ้างพี่จับโจรได้หรือเปล่า
ซิน ซินแน่ใจนะว่าไอ้นั่นมันเป็นโจรอะ ไม่ใช่ชู้ของซิน
นี่พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ ฉันกลัวไปหมดแล้วนะ พี่ยังจะหาว่าฉันมีคนอื่นอีกเหรอ
เออซินพี่ขอโทษ พี่ตามไอ้นั่นไม่ทันอะแล้วมันทำอะไรซินหรือเปล่า
ไม่จ้ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอขึ้นไปดูก่อนนะว่ามันเอาอะไรไปบ้าง
อ้าวไอ้ตุน นี่มึงก็มาร่วมวงทีซ้ำกับเขาด้วยเหรอวะ
พี่ซ้ำอะไรของแก แล้ว แกมาบ้านฉันทำไมเนี่ย
ก็แหมไอซินนั่นสิมันสั่งแตงกวาร้านฉันเนี่ยฉันก็เลยเอามาให้ ว่าแต่ ผู้ชายหล่อๆคนนั้นอยู่ไหนวะ
ผู้ชาย ผู้ชายไหน
เอ้าก็ผู้ชายที่
พูดบ้าอะไรของมึงวะไอ้ดาว
ซิน ผู้ชายที่ดาวมันพูดอ่ะคือใคร
ฉันจะไปรู้เหรอ นี่พี่ก็รู้ว่าอีดาวเนี่ยเวลามันเมาพูดจาหมาไม่แดกทุกที
เอ้ย วันนี้ฉันไม่ได้เมานะเว้ย แกนั่นแหละมาสั่งแตงกวาร้านฉันฉันก็เลยเอามาให้เนี่ย หน่อยสั่งอยู่แค่เนี้ย สงสัยจะเอาไว้เล่นท่ายากกับ
ความคิดมึงนี่ทุเรศจริงๆนะต่ำตมจริงๆมึงไปแล้วในดาว
เออกูไปก็ได้ ตุ่นมึงก็ระวังตัวให้ดีนะ ระวังมึงจะโดนสวมเขา
พี่ตุ่น อีดาวเนี่ยนิสัยแย่จังเลยเนาะคราวหน้าคราวหลังอะเราไม่ต้องไปซื้อผักร้านมันอีก
ซินจ๋า นี่ ทำไมคอซินเป็นรอยแดงแบบนี้
เออ คือ คือ
นี่ ซินเผลอกินกุ้งแล้วแพ้อีกแล้วใช่ไหม ดูสิ ผื่นขึ้นเต็มคอหมดเลยอะ
ใช่จ้ะฉันเนี่ยสะเพร่าจริงๆเลยเนาะ คันด้วย
งั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อยาให้นะซินรอพี่แป๊บหนึ่ง
จ้ะ
จ้าเอ๋
พี่ป๊อปอะตกใจหมดเลย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็พี่คิดถึงนี่นะ พี่ทนไม่ไหวแล้วสิ
พี่สี
ซิน ซิน
ไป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 
อยู่นี่นี่เอง ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
ก็รอพี่อยู่ไงจ๊ะว่าแต่ไปไหนมาเนี่ยคิดถึงจะแย่
พี่ก็ไปกินหญ้ามาไงจ๊ะ
ฮะกินหญ้า กินทำไมอ่ะ
นี่ไง
พี่ตูนทำอะไรของพี่อ่ะ
อร่อยดีออก พี่ก็กินหญ้า ให้สมกับที่ซินเห็นพี่เป็นควายไง
เฮ้ยตุน มันนี่มิ ไปไหนมาวะ
ไปซื้อยาให้ซินมันดิมันแพ้กุ้งผื่นขึ้นคอ
เหรอวะ ผื่นอะไรขึ้นแค่ที่คอวะตอนผัวกูแพ้ปลาหมึกด้วยโหผื่นขึ้นเต็มตัวเลย นี่ไม่ใช่ว่าอีซีนมันไป ไซกับใครมาเหรอวะ
ดาว หมายความว่าไง
เฮ้ย ฉันก็ไม่ได้อยากจะพูดหรอกมีอะไรไปเคลียร์กันเองไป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  อืม
ดาว มึง กูขอร้องอ่ะบอกกูหน่อยเถอะ หน้ากูเหมือนควายหรือไง
เออว่ะเหมือนจริงด้วย มึงรู้ไหมเนี่ยว่าเมียมึงอะคบชู้มากี่คนต่อกี่คนละ ไม่พอนะยังพาชู้ไปเล่นจ้ำจี้กลางนานะเว้ยชาวบ้านแถวเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วมีแต่มึงนั่นแหละที่ยังไม่รู้อะ
ซินมันจะทำอย่างนั้นได้ไง มันบอกว่ามันรักกูคนเดียวอ่ะ
นี่ไงนี่ไง ทุกวันนี้อีซินมันเอาหญ้าให้มึงแดกแทนข้าวหรือไงวะมึงถึงเชื่อคำว่ารักจากปากผู้หญิงหลายใจได้ลงคอเนี่ยฮะ
แล้วมึงอ่ะ ไม่ต้องหลบแล้วนะ ซิน ซินทำแบบนี้กับพี่ได้ไงอ่ะ
คือซิน คือ
ถึงพี่จะดูเหมือนควาย พี่ก็ไม่ได้โง่นะ ถ้าพี่ไม่ดี ไม่เหมาะสมกับซิน ซินก็ออกไปหาคนที่ซินใฝ่ฝันเถอะ
ไม่นะพี่ตุ่นซินรักพี่คนเดียวอ่ะส่วนไอ้ป๊อปอ่ะมันก็แค่ของเล่น
แต่พี่เจ็บไม่ใช่เล่นนะ วันนั้น ที่โจรขึ้นบ้าน พี่จะมาบอกกับซินว่าพี่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง พี่จะเอาเงินทั้งหมดให้ซินใช้ แต่พี่มาเจอแบบนี้ พี่เก็บเงินไว้ใช้เองดีกว่า ดาว กูขอบคุณมึงมากนะไอ้ดาว ที่ทำให้กูตาสว่างอะ
เอ้าเห็นกูด้วยเหรอวะ
พี่ตุ่นพี่ ฉันขอโทษนะพี่ให้โอกาสฉันนะพี่ให้อภัยฉันได้ไหม ฉันจะไม่นอกใจพี่อีกนะพี่ เรากลับมารักกันเหมือนเดิมนะ